นะครับ ซึ่งก็ชุดนี้นะครับ ผมเลี้ยงได้ก็น่าจะประมาณเกือบเกือบสองสัปดาห์แล้วนะครับ น้องโตไวมากนะครับ ซึ่งผมแปลกใจนะครับว่าทำไมอยู่ๆนะครับ น้องขึ้นมาบนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบนะครับว่าข้างล่างมันชื้นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเอาไม้เขี่ยนะครับ อ่า อ๋อ ข้างล่างอาจจะไม่จะไม่ชื้นนะครับ ก็คือทุกวันนี้ผมก็ ฉีดน้ำให้มันนะครับวันละสองสามรอบนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะฉีดน้ำให้นะครับ ถึงว่าทำไมมันดูดน้ำไวมากนะครับ เดี๋ยวต้องซื้ออาหารลูกไก่มาเพิ่มนะครับ อืมสงสัยไม่มีน้ำแล้วนะครับ อืมอ่ะฉีดน้ำให้ชื้นนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหม โอ้ขึ้นมาเยอะมากนะครับ อ่ะ เลี้ยงไว้กรณีศึกษานะครับ เออเนี่ยพอฉีดน้ำปุ๊บ เออเขาเขาก็ลงไปนะ เขาลงไปข้างล่าง อืม เขาลงไปข้างล่างนะครับ ซึ่งก็ตอนนั้นปัญหาที่เจอนะครับ เราเจาะรูไม่ไม่พอรูระบายไม่พอนะครับ มันเป็นไอน้ำจากใต้ฝานะครับ อ่ะ แล้วมันทำให้นะครับ อาหารเป็นเชื้อรานะครับ อ่ะ ตอนนี้เรา ทำให้โล่งขึ้นเห็นไหม นี่อากาศถ่ายเทนะครับ เราเรียกว่าจะเจาะข้างกล่องเสียดายนะครับ กล่องมันใช้ประโยชน์ได้นะครับ เลยเจาะแค่ฝานะครับ อ่ะ นี่นะครับ พอฉีดน้ำปุ๊บ เออ ตัวมันชัยชอน นี่ครับ เดี๋ยว ฉีดน้ำวันละสามเวลาสงสัยไม่มีน้ำแน่เลย ตรงนี้มันคงมีน้ำนะครับ เขาเลยมารวมตัวกันตรงนี้นะครับ เก็บนะครับ ตอนนี้ เรียกไว้เป็นกรณีศึกษานะครับ เดี๋ยวรอให้ให้เขาเป็นแมงนะครับ มันเป็นแมงปีกแข็งชนิดหนึ่งนะครับ เป็นแมงก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ เพราะว่า เราเนี่ย นี่นะครับ เดี๋ยวเอาไม้เขี่ยดูนะครับ ถ้าเขี่ยดูถ้ามันไม่ชื้น อ๋อเนี่ย ต้องฉีดน้ำลงไปนะครับ นี่นะครับ โอ้ดูดน้ำเก่งมากนะครับ โอเค ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องเก็บนะครับ เลี้ยง ได้แล้วนะครับ รอให้มันเป็นแมงนะครับ เดี๋ยวว่าจะเอาไปให้หนอนกิน เอาไปให้นกกินนะครับนี่ นี่ครับ ฝึกเลี้ยงหนอนนกครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวรอติดตามนะครับตอนตอนที่พวกมันเป็นแมงแล้วนะครับ